ท้องไหมต้นสังกัดนางเอกดังตอบทันควันหลังลือกันว่อน เอเจนซี่ของซนเยจินได้ปฏิเสธข่าวลืออย่างเป็นทางการว่านักแสดงหญิงกำลังตั้งครรภ์วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาซนเยจินได้โพสต์ภาพตัวเองสองรูปในชุดสีขาวบนอินสตาแกรมหลังจากนั้นไม่นานในโลกออนไลน์ก็เริ่มคาดเดาว่านักแสดงหญิงอาจจะกำลังมีข่าวดีเรื่องทายาทซึ่งทำให้ผู้คนเริ่มแสดงความยินดีกับเธอในความคิดเห็นแบบถล่มทลายต่อมา เอ็ม เอส Team Entertainment ต้นสังกัดของซนเยจินได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงข่าวลือดังกล่าวโดยระบุว่าข่าวลือการตั้งครรภ์ไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนหากมีข่าวดีเราจะเป็นคนแรกที่แจ้งให้คุณทราบอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนที่แล้วซนเยจินและฮยอนบินเดินทางกลับเกาหลีหลังจากเดินทางไปฮันนีมูนหลังจากแต่งงานกันเมื่อต้นฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ